หิมะบนหญ้ามันก็สวยดีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปณิตชีวิตบ้านๆในอเมริกานะคะ หิมะตก ปลายเดือนเมษายนนะคะก็เลยจะออกไปส่องดู ดอก แอปเปิลดอกพีชนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะรอดหรือเปล่า เพราะเห็นน้ำแข็งเกาะ บนต้นไม้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่แหละค่ะกำลังสวยงามเลยนะคะ ในขณะปณิตถ่ายคลิปหิมะก็ตกลงมา ถูกมือถือของปณิตด้วยนะคะไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่ายังไม่รู้ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะคะ สงสารดอกเมเปิ้ลเลยค่ะเพิ่งจะเริ่มบานเอง นี่แหละค่ะเพื่อนๆดอกแอปเปิ้ลกำลังบานนะคะกำลังเริ่มบานเลยทีเดียว แต่หิมะ ก็มาลงนะคะ ไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นอย่างไรนะคะต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ดอกกำลังตูมแล้วส่วนหนึ่งก็บานนะคะ น่าสงสารเลยทีเดียวไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวรอรุ้นหลัง หิมะหยุดนะคะ ส่วน ตรงนี้ก็เป็น ดอกพีชนะคะที่กำลัง เริ่มจะร่วงนะคะอยู่ใต้ต้นแอปเปิลค่ะ ใต้ต้นแอปเปิล เดี๋ยวมารอลุ้นกันเดี๋ยวตามไปดูหิมะบนยอดหญ้ากันค่ะ หิมะบนหญ้ามันก็สวยดีนะคะ หิมะเดือนเมษาปลายเดือนด้วย ถามว่ามันตกไหมถ้าหากว่าเป็นฤดูหนาวมันก็คงจะ เยอะนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นปลายสปริงแล้วนะคะ ก็นับว่าเยอะพอสมควรนะคะสำหรับปลายสปริงแบบนี้เดี๋ยวไปดูต้นดอกสีม่วงเรดบัตกันค่ะ ต้นนี้คือเรดบัตนะคะที่ เริ่มบานแล้วเช่นเดียวกันนะคะ มาเจอฝน มาเจอหนาว ก็จะ เริ่มเฉานะคะ นี่คือดอกที่เขากำลังเริ่มบานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะที่ปนิดบอกว่า ต้น Japanese นะคะกำลังออกดอกเลย แต่ หิมะลงแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งเกาะแล้วด้วยนะคะ โอ้ หิมะจะหยุดตอน สี่โมงเย็นโน่นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดกันไหม เนี่ยค่ะ ไม่รู้จะมาตกทำไมตอนนี้ กำลังออกดอกน่ารักกัน